สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หาเลาะส่อนกุ้งอีกแล้วครับ ฮ้อนหลายอยู่บ้าน ก็ส่อนไปบาทสองบาทแล้วครับ
เดี๋ยว
อยู่บ้านก็ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็พา
สวัสดีค่ะ
สาวๆมา สาวบึงครับผม หลานสาวครับ คุณแม่ติ๋มสวนหิวครับผม
แบบร้ายตานี่
มื้อนี้ก็มาโอ้ยแต่หลายแห้งครับ
เดี๋ยวได้
นี่แต่โตงามพี่น้องเอ้ย
แม่เลือกเอาแต่บ่หอยออกเด้อ
สุดยอดแห้ง
เอาเบิดเลยนี่
นี่ก็สาวบึงผ้า มาลุยน้ำครับ เล่นน้ำเย็นๆ เป็น ฝายครับเป็นฝายน้ำล้น
ช่วยบ่
กับพ่อสอนพ่อได้อยากได้กินอยู่ครับ
เดี๋ยวจะซื้ออันนี้
นี่แหละครับผลงาน หลายเติบแล้ว
ตอนหลายบาทละล่ะ
เอาจนแบบว่า เริ่มเมื่อยแล่แล้ว
ค่ะ
หนูยกขึ้นเบิ้ง ยกขึ้นยกขึ้นเบิ้ง
จะยกขึ้นบ้างเด้อได้บ่
ยกขึ้นเบิ้งไป หนูลองกลเบิ้งเอามือห้องกลเบิ้ง
โอ้ย ฮะ โอ้โหอาหลุย
นี่แหละครับ โอ้ได้หลายแห้งเดี๋ยวไปเลือกก่อนครับ ให้แม่ติ๋มส่วนหิวเลือกก่อน
แม่เอาแต่บักหอยเด้อ ไปเลือกบักหอยออกให้แบบหลายเลยคุณน่ะอ่ะ
เบิ่งครับนี่แต่งามๆ
อีหลาซื้ออันนี้ไปเบิ่ง
อันนี้สอนเที่ยเดียวได้ครับ
ตอนเท่าเดียว
หมูสอนมาสองสามเทื่อก็ได้ยีดอกท่อกันนี่แหละ
โอ้ยฝนแห้ง
แต่งามๆครับ เต็มตรงเด้งตรงเด้งพี่น้องเอ้ย
หลายคัก
ตามมึงต่อไปครับผม
แซ่บ
เฮ้ผ้าเล่นน้ำเลย
คิมรุดัก
<laughs> ฮ้อนๆ ไปครับพี่น้องมาด้วยกันครับ ส่อนกุ้งส่อนกุ้ง ได้แล้วก็ปิดไว้ก็ได้ได้บรรยากาศบรรยากาศแบบนี้เลย ได้เป็น
อืม
ถ่ายเลยเนาะ
โอเคโอเค
โอ้พี่น้องเอ้ยมาสอนกุ้งน้ำกัน โอ้ มวน เป็นคือพูดอะ ตลาดอยู่มุมนั้นพอดีเลย คุณเข้าไปมุมพุ่น เข้าไปหัวมุมพุ่นเลย
อ่ะ
ไปถ่ายตอนเอาขึ้น
เอาเลย
นี่แหละครับพี่น้อง มันม่วนทั้งนั้นครับผม ม่วนทั้งเมื่อย ฮะ
เอาเว้า โอ้ ได้อยู่ โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ เอาล่ะมาถ่ายมันก่อนน่ะ
มาถ่ายมันบ่ เออ
เปิดแล้วบ่
ใกล้
นี่บ่
เห็นบ่เนาะ
เห็น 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 นี่บ่ด้วย
เออ ยกขึ้นเบิ่ง นี่แหละครับ ผลงาน ตอน มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ ม่วน ติดตามต่อไปพี่น้อง ได้แล้วบ่ เอาครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวสิเล่นคลองข้างล่างนี่ลองเบิ่ง เผื่อมันมีกุ้งหลายๆ ครับ ตามเบิ่งนำกันพี่น้อง ช่วงดีมีแฟน ถ้าเลือกไป
โอ้ย
บ่เลือกหรอก ปลาคือบอลเยอะๆ แต่ว่า ไปอยู่บ่
ใช่แล้ว
เดี๋ยวมัดอันนี้ก็หลุด ถ้าอยากหากินกันไปครับพี่น้อง มันม่วน มีเพื่อเขาจะไปครับ จวดจวด ไป ไป ตรงลงสร้างมันโอ้ ปล่อยรถปล่อยอันนั้นมา หลายพี่น้อง ไปงานไป เอ้า อันนี้ล่ม
อ่ะ
เอาครับลุ้นกันเบิ้งไปยัง
ไปแล้ว
ลุ้นเบิ้ง
เห็นไหมน่ะ
จับส่วนมันน้ำลุ้นเลย นั่นละ ขึ้นทั้งเครื่องเลยยางขึ้นทั้งเครื่องเลย โอ้มันยางไหนวันเป็นลำ
นำ
ผลงานครับเรียบร้อยครับ
ปลาน้อย
ปลาหน่อยพี่น้องเอ้ย จักปลาจักกุ้งอะครับสมๆกันไป
ปลานิลน้อย
อันนี้หน่อยกุ้งน้อยครับ เห็นน้ำปลาข้อน้อยก็มี
ปลานิลน้อย
สมกันไปพี่น้องเอ้ยหาอยากหากินกันไป
หลากหลาย แป้งแย่งอีหยังแม่
แม่งเขาเป็นแม่งอย่างแม่งตักคุ้ย
โอ้แม่งตาข่วย เดี๋ยวใส่อีแม่กัน
แฟนสายตาแฟนเร็วมันเดี๋ยวครับ ปลามา คิดเลยก็
เก็บไป ปลาหน่อย ปลามันเล่นน้ำ ปลาเวิง
เอาเว้ย
เมื่อยแหละพี่น้องเอ้ย
อุ้ย
แบบหลาย
นี่ปะ เอาลงมาเนี่ย
ครับ
เบิ่ง โอ้ยหลายขนาดปะ
เท่เลย
ฮะ
เท่เลย
อ้าว
นี่แหละครับผลงานครับ <laughs> วันนี้
ลุงกระหลาน
สวัสดีครับพี่น้อง นี่ครับผลงาน <laughs> นั่งเล่นแล้วครับเมื่อยแห้ง ก็ได้หลายเติบอยู่ครับแม่ติ๋มส่วนหิวกะกำลังเลือกอยู่ ตอนนี้ก็
โอ้ย
เอาหนีแม่ติ๋มมาสอนอยู่ใต้ทอทั้งไหนครับลูก
งามเนาะ
ไปเบิ่งข้างในมันมีหยังแหน่
นะ
ไปเบิ่งจ้ะ
ปลาหน่อยครับ
อ่ะ
มีจบว่าอะไร ครับผม เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ขอแยงก่อน
ภารกิจครับ ล้างผาแยงกัน เก็บ ล้างกระหมอกกระมังให้เรียบร้อยครับ สองสาวมันพากัน เล่นน้ำ มื้อนี้ก็มาสี่คนครับ แม่ติ๋มสวนหิวแน่สาววึงแน่กะหลาน
ปลาดุย
ครับบ่าวท่อนครับสี่คน มื้อนี้บ่มี สมาชิกบ่หลายปานใด
สมาชิกทำงาน
สมาชิกทำงานครับ มันหยุดหยุดกลับมา มันมวนนั่นสิแหละครับ คลองนี่ก็หาอยากหากินกันได้สบายครับ
หาอยากหากินไปอยู่ของก็ฮ้อนหลาย โอ้ย
เล่นน้ำเล่นในกันไป ม่วนๆกันไปครับ
หาเล่นน้ำเล่นในไป
วันนี้ผลงานก็เดี๋ยวบ่าวธรจะไปสรุปให้เบิ่งนะครับ
ได้หลายอยู่บ่
หลายเติบอยู่
บ่
เออ พอได้กินอยู่ พอลงไปลาวบ่ <laughs> ลงไปลาวนะ น้ำครับ ถ่ายวิวให้เบิ่งพี่น้อง สาวเบิ่งกำลังล้างผักแยงอยู่ครับ
เด็กถ่าย
สวยๆครับผม
ล้างผักแยง เพราะว่าขานี่ ฮะ ขา
ก็สิเห็นหยัง
<laughs> ถ้าสอนครับ หันก็ลงไปข้างล่างหมดแล้วครับ สอนอยู่นี่ก็บ่ค่อยถืกปานใด ไปถืกอยู่ล่างๆพุ้นละ พอได้อยู่ครับ ฮะ
โอ้
โอ้ บักหอย หอยเสียบ
เต็มเลยนี่ บ่
มันตัวน้อยเนาะ ถ้ามันตัวใหญ่นี่ โอ้ย พอดีเลย
เสียบตัวน้อย ล้างผักแยงก่อน
ครับ เดี๋ยว
เก็บ ว่างๆสิได้มาสอนใหม่
เก็บความเรียบร้อยกันครับ เดี๋ยวสิไปสรุปผลงานให้เบิ่งว่าได้ส่ำใดครับผม ตามไปเบิ่งครับพี่น้อง นี่แหละครับ สรุปผลงาน โอ้
ผลงานวันนี้
สาวหวึง
แบบเมื่อย
เศร้าแหบๆ ใส่เบิ่ง เศร้าให้พี่น้องเขาเบิ่ง เบิ่ง เศร้าขึ้น ผลงานครับ ได้หลายอยู่ โอ้
พอได้ก้อยอยู่ดอก
บ่แม่นน้อยๆครับ ได้หลายเติบ
หลายเติบอยู่เนาะ
นี่บักหอยกาบนะครับ อันนี้กะปลาน้อยครับ
เก็บเอาผักนำเนี่ยไปกินเนาะ
เดี๋ยวเก็บอยู่ ได้หลายอยู่พี่น้อง พอได้กินอยู่ครับ
หลายเติบอยู่
พอได้ก้อยครับ งามๆครับ เต้นแน่บ่เต้นแน่ก็ว่ากันไป
อากาศมันร้อนเนาะ
อากาศมัน
แล้วนี่อีหยัง
ค่อนข้างร้อน ปลาน้อย
ปลาน้อยอีแม่บ่
นี่แหละครับ ผลงานเฮามามื้อนี้ครับ สามสาว
สามสาวศรีสะเกิดกับตาย
ศรีสะเกิด ซอยแหบ
หอยกาบ หอยอีหยังบ่ฮู้ เก็บไป แม่บ่ ครับ หอยบ่ได้เลยบ่
สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำนะครับ
ไลค์
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาเฮ็ดคลิปต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผม เรียบร้อย น้องดุย
โอ้